แม่หญิงเมืองกรุงมาปะมาปรุงเนื้อเวียงเจียงใหม่เดียวหน้าเดียวเนื้อหัวใจมันเป็นจะได้เต้นแหงแต่แต
สวัสดีครับ คลิป่นี้ก็จะเป็นคลิป มาสอนวิธีการตีคอร์ดง่ายๆ และก็ คอร์ดที่ใช้ก็จะเป็นคอร์ดง่ายด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะดูเป็นคลิปที่ว่า ผมเล่นให้ดูทั้งเพลงนะครับ แล้วก็ มีคอร์ด วิ่ง ให้เราพอจะดูแล้วก็เล่นตามได้นะครับ ก็ ลิงก์จะอยู่ที่ คอมเมนต์นะครับ
ก็อยากให้ลองบ่าวเนื้อดูสักกำ
ผมจะปักหมุดไว้ตรงนั้นเลยนะครับ หรือว่าอยากจะดูเป็นรูปคอร์ด
จะล่ำบ่ลำถ้าบ่ลองก็บ่
ก็อยู่ตรงนั้นนะครับ หรือว่าอยากจะสั่งสายกีตาร์
จะไปฟังกำคน
ก็กด ตรงนั้นได้เลย
อื่นว่าจะอันจะ
จะรวมลิงก์ไว้อยู่ตรงนั้นได้หมดเลย <laughs> ตรงนั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูว่าคอร์ดที่จะใช้ มีคอร์ดอะไรบ้างนะครับ ใน คลิปนี้คอร์ดที่ผมใช้ก็จะเป็นคีย์เดียวกับของต้นฉบับเลยนะครับ ไม่ต้องทาบกาโป้หรือว่าหาอะไรมาทาบเลยนะครับ เล่นคอร์ดนี้ก็ตรงกับต้นฉบับได้เลยนะครับ มีคอร์ด G นะครับ มีคอร์ด D มี E minor มี C แล้วก็มี A minor นะครับ มีทั้งหมด 5 คอร์ดนะครับ 5 คอร์ดมันจีบอยู่ <laughs> 5 คอร์ดนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าวิธีการตีคอร์ดที่ผมจะใช้มันจะเป็นยังไงนะครับ ผมจะแบ่งออกเป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนะครับ เรามาดูสีน้ำเงินกันก่อนนะครับว่า สีน้ำเงินตียังไง สีน้ำเงินจะตีแบบนี้นะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนนะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนไอ้ขึ้นที่สุดท้ายเราปล่อยมือนะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้น มันจะอยู่ในท่อนกลาง ก็อยากให้ลองบ่าวเหนือดูสักคำ เดี๋ยวร้องให้ฟัง ก็อยากให้ลองบ่าวเหนือดูสักกำ จะลำบ่ลำถ้าบ่ลองก็บ่ฮู้ จะไปฟังคำคนอื่นจะว่าจะอันจะอีแต่อยากให้ดีตัวน้องนี้ต้องลองดู ดูทันนะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนคอร์ด หรือว่าขึ้นที่สุดท้ายเราไม่ต้องใส่ไปก็ได้นะครับ เราจะตีแค่ลงลงขึ้นขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยนก็ได้นะครับ ก็อยากให้ลองบ่าวเหนือดูสักคำ จะลำบ่ลำถ้าบ่ลองข้อบ่ฮู้ ได้เหมือนกันนะครับเราไม่ต้องใส่ก็ได้ ลงขึ้นที่สุดท้าย เราเว้นว่างไปเลย ได้นะครับแล้วก็จะสังเกตว่า แต่อยากให้ดีตัวน้องนี้ต้องลองดูมันจะเป็นสีแดงอยู่นะครับ <coughs> เป็นสีแดงเราจะตีแบบนี้นะครับสีแดงลงลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนครับมันจะเร็วนิดนึงนะครับ ลงลงขึ้นลงลงขึ้นลง ก็คือไอตอนที่ว่า เราจะเปลี่ยนคอร์ดอ่ะมันตีขึ้นคล้ายๆกับไอตอนที่เราตีสีน้ำเงินนะครับพอตีขึ้นเราปล่อยมือ ลงลงขึ้นลงลงขึ้นลง มันจะประมาณนี้นะครับหรือว่าไม่ต้องใส่ก็ได้ถ้าว่าเราไม่ทันเราจะตีแค่ลง2ครั้งก็ได้แต่อยากให้ดีแต่อยากให้ดีตัวน้องนี้ต้องลองดู แต่อยากให้ดีตัวน้องนี้ต้องลองดู ได้นะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างท่อนแรกดีกว่า แม่หญิงเมืองกรุงมาแปะมาปรุงเนื้อเวียงเจียงใหม่เดี๋ยวผมเล่นให้ดูแบบช้าๆนะครับ แม่หญิงเมืองกรุงมาแปะมาปรุงเนื้อเวียงเชียงใหม่เดี๋ยวนี้นะเฮือแต่หัวใจมันเป็นจะได้เต้นแหงแต่ ก็จะประมาณนี้นะครับเราไม่ต้องใส่ขึ้นที่สุดท้ายก็ได้นะครับแต่ถ้าใส่มันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แม่หญิงเมืองกรุงมาแปะมาปรุงเนื้อเวียงเชียงใหม่เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวเนื้อหัวใจมันเป็นจะได้เต้นแหงแต่ ก็จะประมาณนี้นะครับก็น่าจะเล่นกันไม่ยากนะครับ เล่นแบบช้าๆเดี๋ยวผมทำให้ดูช้าๆอีกสักท่อนแล้วกันเอาท่อนไหนดี เอาแบบมีทั้งสอง เอาเป็นท่อนหลังเลยแล้วกัน ไอ้เป็นบ่าวเหนือบ่จุเจือว่าฮักน้องหญิงมันเป็นคำที่ว่าอ่านยากครับ อ้ายเป็นบ่าวเหนือบ่จุเชื่อว่าฮักน้องหญิงแค่อยากมาแอบอิงให้แม่ระมิงนี้เป็นพยาน ว่าจะขี้จุจะว่าขี้โวบ่ว่ากันของน้องนวลจันทร์เปิดมั่นใจดูสัก ที โอเคนะครับก็ ลองไปฝึกกันดูนะครับ กดที่ คอมเมนต์นะครับมีลิงก์ ไปดู คลิปเล่นให้ดูทั้งเพลง หรือว่าจะดูเป็นรูปคอร์ดอย่างเดียวหรือจะ สั่งสายกีตาร์ก็ดูในคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย